มาค่ะหนูกลัวแล้วค่ะ ส่วนใหญ่กลัวเพราะอะไร ไม่เคยทำ แล้วพอทำแล้วเป็นไง
มันคือคุกทางความคิด คุกที่จำกัดชีวิตเราไว้
พี่สร้างครอบครัวให้พี่มีความสุขหนูเห็นพี่เป็นไอดอล สวัสดีครับพบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับและเรื่องเล่าหมอเทวดาวันนี้มีเรื่องราวสนุกๆของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่กำลังฝึกงานอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็กำลังฝึกงานกำลังทำงานอยู่ดีๆเกิดอาการวิงเวียนอาเจียนออกมาครับอาการเหมือนน้ำในหูไม่เท่ากันแล้วประเด็นสำคัญคือท่านสืบประวัติออกไปนะครับแม่ของเธอก็มีอาการแบบนี้แล้วก็เป็นบ่อยด้วยนะครับในขณะเดียวกันพ่อของเธอก็มีอาการคล้ายๆกันแบบนี้เหมือนกันทำไมโค้ชจ๋ายรู้ดีจังแน่นอนครับลูกสาวผมเองนะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นคุณครับอยู่ดีๆลูกสาวคุณโทรมาจากที่ทำงานแล้วบอกว่าป้ามารับหน่อยตอนนี้ไม่ไหวแล้วอ้วกออกมาเวียนหัวมาก พอคุณรับลูกคุณเสร็จแล้ว คุณจะพาลูกคุณไปที่ไหนครับ ด้วยความที่เป็นพ่อเนาะรักลูกมากนะครับด้วยความที่เป็นพ่อที่รักลูกนะเป็นลูกของเรานะเราก็ต้องเป็นห่วงความปลอดภัยเขาความปลอดภัยของลูกก็ต้องมาก่อนพอรับลูกเสร็จครับก็ต้องพาเขาไปที่โรงพยาบาล ถูกต้องไหมครับไม่คลินิกก็ต้องโรงพยาบาลแหละสักที่หนึ่งนะครับแต่อาการขนาดนี้ต้องพาไปโรงพยาบาลแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าพ่อคนนี้นะพ่อคนนี้คือผมเนี่ยนะพ่อคนนี้ พอไปรับลูกสาวเสร็จปุ๊บที่ผมพาไปครับไม่ใช่โรงพยาบาล แต่เป็น โรงหนังและร้านไอติม มันเกิดอะไรขึ้นทำไมโค้ชจ๋ายไม่รักลูกเหรอนะครับไม่รักลูกเหรอทำไมไม่พาลูกไปโรงพยาบาลน้ำในหูไม่เท่ากันแล้วเวียนหัวเนี่ยถ้าเป็นลงถึงโรงพยาบาลครับต้องแอดมิดอย่างน้อย2วันแน่นอนนะครับเพื่อดูอาการนะครับแล้วโค้ชจ๋ายเกิดอะไรขึ้นทำไมพาไปโรงหนัง มันเป็นเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับในระหว่างที่ผมไปขับรถไปรับเธอแล้วก็ระหว่างทางที่ขับรถระหว่างทางขับรถไปเราก็นั่งคุยกันนะครับผมก็สอบถามอาการว่าเกิดอะไรขึ้นจำได้ไหมไปกินอะไรมาไปทำอะไรมาเหนื่อยหรือเปล่านอนน้อยหรือเปล่าถ้าสมมติว่าเรานอนน้อยนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเวียนหัวนะครับหรือว่าไปกินอะไรผิดสำแดงมามีโอกาสเป็นไปได้ที่จะอาหารเป็นพิษแล้วก็อ้วกออกมานะครับอะไรประมาณนี้นะก็ถามอาการไม่มีไม่ได้กินอะไรกินข้าวบ้านข้าวบ้านไม่มีนะครับนอนปกติไม่ได้มีอะไรอันที่ทำงานเครียดหรือเปล่าโอ้โหไม่ป้างานสนุกจะตายในงานที่ชอบ แล้วเกิดอะไรขึ้นงั้นก่อนที่จะเกิดอาการนี้ก่อนหน้านั้นมีเหตุการณ์อะไรเล่ามาให้ฟังหน่อยมันก็ไม่มีอะไรป้าก็แค่มีลูกค้ามาวีน ลูกค้ามาวีนเป็นยังไง เล่าให้ฟังหน่อยก็เป็นผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งคนจีนมาวีนโอเคครับเข้าเขาโป๊ะเชะเนื่องจากว่าเป็นลูกสาวผมเนาะเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆในชีวิตนะครับมันอยู่ใน memory ผมหมดเลยผมถามคำถามเดียวเลยครับ ผู้หญิงคนนั้น ลักษณะ คล้ายกับอาม่าใช่ไหมลูก ใช่ค่ะแล้วลูกสาวผมก็ยิ้มครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแล้วครับโรงพยาบาลไม่ได้เกี่ยวอะไรกับร่างกายเลยมันเป็นที่จิตใต้สำนึกมันเป็นที่ความคิดระบบความคิดแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นวิธีการครับคือย้ายโฟกัสเขาเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลไม่ต้องไปแล้วย้ายโฟกัสไปงั้นเอาอย่างนี้ลูกไปดูหนังกับป๊าอยากดูหนังเรื่องอะไรบอกมาครับแค่นี้เสร็จปุ๊บครับ อาการเริ่มทุเลาดีขึ้นหลังจากดูหนังแล้วเดี๋ยวไปกินไอติมกันนะลูกนะครับแค่นั้นนะครับหายเลยอาการมึนหัวเมื่อกี้จากหน้าซีดซีดเมื่อกี้จากที่อ้วกไปแล้ว2ทีนะครับอยู่บนรถนะครับ หลังจากผมบอกว่าไปดูหนังกัน อาการครับดีขึ้นจากหน้าซีดๆนะครับมีสีเลือดเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลขึ้นมาเลยทีเดียวนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าวันนั้นครับคือลองคิดตามผมดูนะถ้าพาไปโรงพยาบาลนะครับก็อาจจะไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้นะเพราะมีประกันแม่วันนั้นน่าจะพาไปโรงพยาบาลไม่น่าพาไปโรงหนังเลยครับเพราะโรงหนังเนี่ยประกันไม่จ่ายนะแต่โรงพยาบาลนี่ประกันจ่ายโอ้โหนะครับก็ ขำๆกันไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ เวลาที่เราป่วยครับเราทำอะไรผิดกับร่างกายสักหนึ่งอย่างแน่นอนไม่กินผิดก็นอนผิดออกกำลังกายผิดประเด็นสำคัญเลยคือคิดผิด อันนี้ประเด็นเลยนะครับคิดผิดนะครับแล้วถ้าเราคิดผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วผิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมจนมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทีนี้ครับมันก็จะกลายเป็นทำให้ร่างกายสภาวะร่างกายแล้วก็สิ่งต่างๆอวัยวะต่างๆเนี่ยมันก็ทำงานผิดพลาดแล้วก็ป่วยหนักขึ้นได้แล้ววิธีแก้ก็ง่ายมากครับก็คือถ้าคิดผิดคิดใหม่ให้ถูกร่างกายก็จะค่อยปรับสมดุลกลับมาหรือพวกเราเองที่เป็นโค้ชนะครับพวกเราเนี่ยสื่อสารตรงลงไปยังจิตใต้สำนึกนะครับเพื่อโน้มน้าวจิตใต้สำนึกโน้มน้าวร่างกายให้รักษาตัวเองให้เร่งรอบให้เร็วขึ้นเพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยเป็นตัวควบคุมระบบอัตโนมัติทั้งหมดของร่างกายนะครับเราก็เลย สามารถที่จะทำให้การรักษาตัวเองของร่างกายเนี่ยเป็นไปได้รวดเร็วมากขึ้นและนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับยังไงขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับก็ สามารถที่จะให้กำลังใจพวกเรานะครับโดยการกดกระดิ่งติดตามส่งหัวใจมาให้เราอะไรแบบนี้นะครับเพื่อเราจะได้เป็นกำลังใจกันนะครับให้กันและกันแบบนี้ไปจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับแล้วยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆลาไปก่อนติดพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ